สวัสดีค่ะ จีจี้จาก HighSoStore นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ Top puff ตัวนี้ พกพาง่ายนะคะ สะดวกสบายไปได้ทุกที่เลยค่ะ เพียงแค่คุณมีขวดน้ำพลาสติกนะ อย่างนี้เลย เท่านี้ก็สามารถเรียกเพื่อนๆมา enjoy กับเราได้เลยนะคะ มีทั้งหมดให้เลือกตามนี้เลย สีสันสวยงามสดใสมาก ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้านะคะ นี่สดใสมากเลย ไฮโซสุดๆ สีใสแบบ clean มีสีดำสุดเท่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสายหวานค่ะสาวๆ สีชมพูห้ามพลาดเลยนะ นี่น่ารักมาก สีเขียวสายเขียวตรงตัวเลยนะจ๊ะ ห้ามพลาดเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืม add ไลน์ที่ HighSoStore นะคะ ใส่ตัว at นำหน้านะคะ at HighSoStore ค่ะ